สวัสดีจ้า ลูกหลานพ่อแม่พี่น้อง ยายก็ได้ของดีเลยเอามาฝาก ไปได้ของดีพากันไปเอาอยู่ต้นไม้ เลยเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน ให้พากันเบิ่งเอา มันนี่แม่นตัวใด เอามาฝากลูกฝากหลาน ฝากพ่อแม่พี่น้อง ฝากพี่น้องเอฟซีทุกคนทุกคนนั่นแหละ ยายไปเอากับมาดามข้าวเหนียวมื้อเนี่ย ตั้งแต่กี้ไปเอาอยู่นาน่ะ แต่กี้นาก็เป็นบ้านเก่าเนาะ แต่สมัยโบราณเป็นบ้านเก่า มันเป็นบ้านเก่านี่มันก็เป็นท่งเป็นท่าเป็นไฮ่เป็นนา เฮ็ดกินข้าวกินน้ำหมดแล้วล่ะ ยายเคยได้ เพิ่นบอก 24 ผีบอกยายก็เลยซื้อรถมันเลย 23 ยายได้เงินหมื่นอยู่งวดนั้น งวดยายหัวก็ไปเอาอีกนี่ล่ะ ยายไปเอาแต่ตอนเข้าพรรษาบัดนี้ เดี๋ยวนี้ออกพรรษาแล้วยายเลยไปเอาซะเนี่ย ไปเอามื้อนี้ล่ะ มื้อวันพระ ไปเอาลองมันก็นะ หาเถียมันได้ ยายเลยไปเอา ยายก็เลยเอาแนวไปถวายเพิ่น ก็เลยขอเพิ่นน่ะ ขออยู่ต้นไม้ใหญ่ล่ะ ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นสิได้ 200 กว่าปีแล้วติ ยายเกิดมายายก็เห็นมันใหญ่เติบแล้ว เดี๋ยวนี้มันใหญ่คัก มันเฒ่า มันใหญ่ มันเฒ่าคักแล้ว มันแม่นต้นแต้ แต่ว่าต้นใหญ่คัก แต่โดน แต่พ่อแต่แม่พุ้นล่ะ แต่พ่อแต่แม่ แต่ยายเป็นเด็กน้อยพุ้นล่ะ ยายเห็น เลยไปขอก็เลย แต่ว่ายายก็ฝันอยู่ ยายฝันมื้อคืนก่อนนั่น ยายฝันว่ามีคนมาบอกใส่หู นอนอยู่มีคนมาบอกใส่หู ได้ยินตั้งแต่ตัวเลข ได้ยินแต่ตัวเลขบอกว่า 39 ว่าซั่น บอกว่า 39 นั่นล่ะ จักสิแม่นบนหรือแม่นล่าง เพิ่นบอกใส่หู นอนๆ อยู่แหม ได้ยินมันเสียแจ๊ดๆ มาใส่หู 39 นั่นล่ะ ได้ยินเพิ่นบอกเท่านั้นล่ะ 39 วันนี้ยายก็เลยชวนกันไปขออยู่นำมันเจ้าที่อยู่นาล่ะ มันเคยได้ก็เลยไปขอ ก็ถ้าเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ยายก็สิถ่ายให้เบิ่ง ยายสิถ่ายให้เบิ่งเอา ยังถ้าเบิ่ง เอาเบิ่งหั่นล่ะ ลูกหลานเบิ่งต่อเด้อ เบิ่งอยู่ต้นไม้ต่อ เอ้ย เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ล่ะตัวหนึ่งอะ เอาให้เบิ่งตีเอาเด้อ แม่นตัวใด ยายว่ามัน 385 แล้วนี่
ยายน้อยข่อยเบิ่งตาเปล่าจัง
เอา ยายว่ามัน 385 เด้อ
ตาเปล่ากันนะ
เออ เดี๋ยวถ่ายก่อน
หม่องนั่งข่อยก็ได้นั่ง
ยายว่ามัน 385
ให้ข่อย
เบิ่งเอา
เทิงเว้าเทิงฟ้าวข่อยย้าน
ต้นไม้ใหญ่เด้น่ะ ต้นไม้ต้น 200 ปีพุ้นเด้น่ะ แต่สมัยยายเป็นเด็กน้อยยายก็เห็นมันใหญ่เท่านี้ เฒ่ามาฮอด 70 กว่าปีแล้วก็เห็นมันใหญ่เท่านี้คือเก่าอยู่ ทายถืกฮอดอันเทวดาพุ้นเด้
บ่ใหญ่เท่าใดดอก แต่มันอายุโดน
ทายถืกฮอดเทวดาพุ้นนี่
อายุโดน
นี่เพิ่นยืนอยู่นี่ เพิ่นยืนเบิ่งอยู่นี่ นี่ ผมยาวๆ นี่ ผมยาวๆ ดำๆ ผมยาวๆ แล้วนี่มีหน้าขาวๆ แล้วก็ใส่
ขอลาแล้ว
ใส่ชุด ใส่ชุดไทยนี่ ใส่ชุดไทย
งวดสิมาสมสาสมลือเด้อปู่
ใส่ชุดไทย
ลูกหลานสิมา
นี่ เพิ่นยืนเบิ่งอยู่นี่
งามๆ มาฟ้อนรำถวายอยู่นี่
เนี่ย ยายเบิ่งว่ามันข้างล่าง 73 ล่ะ ข้างบนได้ 385 ล่ะ ข้างล่างว่ามัน 73 ล่ะ นี่ข้างล่างเบิ่งเอา เอาเบิ่งเอาเด้อ ตัวใดก็ได้เบิ่งเอา เอา ผู้ใดเห็นตัวใดก็จัด ยายก็ว่ามัน ยายก็ตาบ่ดีปานใด ยายก็เห็นจังซี่ล่ะ เบิ่งเอา ผู้ใดตาดีก็เบิ่งเอา
เอาไว้นี่จักหน่วยหน่อยเนาะ กล้วยเนาะ กับหมากไม้
เออ ปอกไว้พร้อม
ปอกออกไปบ่
นี่ล่ะ ขอนำเจ้าที่เจ้าทาง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เทพบุตรเทวดา พระอินทร์พระพรหมนี่ล่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนี่ล่ะ ให้ออก 385 ข้างล่าง 73 เด้อ ลูกหลานสิมาฟ้อนถวาย โอ้ หูทิพย์ตาทิพย์นี่ล่ะ
เห็นจริงนี่ล่ะ
นี่เด้อ ไปมักกะจัดเลยเด้อ เบิ่งเอา นี่แหละตัวหนึ่ง นี่แหละตัวหนึ่งนี่นี่ อยู่จุดหนึ่ง นี่อยู่จุดหนึ่ง นี่อยู่จุดหนึ่งนี่ อยู่นี่เห็นห้าคัก ห้าหยังวะนี่
ให้เพิ่นเบิ่ง
ตีเอาเด้อ เบิ่งเอา เบิ่งเอา ตาไผตามันเบิ่งเอาเด้อนี่
โชคไผโชคมัน
โชคไผโชคมันเบิ่งเอา ตาไผตามันเบิ่งเอา นี่ นี่ล่ะเบิ่งเอาเด้อ คลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อ เอาไปเป็นแนวทาง พี่น้องลูกหลานเอ้ย คลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อ ลูกๆ หลานๆ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ เอาไปเป็นแนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หามันได้รางวัลที่ 1 บอกว่าถืกเด้เนาะ แนวมันบ่มีฮาก ยายก็บ่รู้จักคือกันว่ามันสิออกตัวใดก็ได้ เอาไปเป็นแนวทางไปลองเบิ่ง คันมักก็จัดเต็มเลย ยายก็สิลองอยู่นั่นล่ะ เอา คลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายแหน่ พอได้มัน พอได้ไปหาเอา จักหน่อยสิไปฮอดอุดรพู้นล่ะ จักหน่อยสิไปฮอดเมืองอุดรพู้นล่ะ มาเอา มาให้ลูกหลานเบิ่ง นี่ก็ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ ให้โชคๆ หมานๆ เด้อ งวดวันที่ 17 นี่ 17 มกรา 65 นี่ ได้ลองเบิ่งนะ แต่ว่า 65 อย่าลืม อย่าลืมแท้ๆ 65 ยายก็มักอยู่ เพราะว่ายายเห็นอยู่ต้นไม้ ลางเทื่อเป็น 65 ลางเทื่อเป็น 68 ลางเทื่อเป็น 65 นี่ล่ะ ซื้อเบิ่งเอา ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ลองเบิ่ง ลองเบิ่งเอา คลิปนี้มีเท่านี้เด้อ เอาไปเป็นแนวทาง สวัสดีจ้า ให้โชคๆ หมานๆ